อ๋อทักทาย วันสายๆมาเดินช้อนหอยปัง ในหนองนี่เนาะ ช้อนหอยปัง ก็ มาเก็บไข่ ให้ลูกค้าอยากได้นะ ทีนี้ เดินช้อน มาเจอ ต้นกุงเห็นบ่ อันนี้คือต้นชาติครับ อันนี้คือต้น ต้นนู้นก็คือต้นกุงนี่ก็ต้นชาติสองต้นเลยนี่นะ อยู่ริมผายในหนอง นี่ เป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ มาช้อนปุ๊บผมเห็น ผมเจอ ของดีครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเด้อ นั่นก็คือเห็ดเผาะ มันเกิด เนาะ นี่เป็นพื้นดินอย่างนี้นะป่าต้นชาติ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหาดูนะ จะรู้ว่า มันหมานหรือบ่หมานนะอ่าลองดูว่าจะได้ปานไหน เห็นเลยแหละ มันน่าจะมีอีกเดี๋ยวลองเปิดดูไปครับอันนี้คือเห็ดป่าล้วนๆอี มาบังเอิญเจอกันดู ลองดูครับ เอามือนี่แหละ เปิดดู ว้า อืม อืม เปิดดูไปเลย ดูเอา นี่ ลองเปิดหาดูครับ ดูสิ มันจะเจอกันไหม ลองดูลองดู อ่ะ อืม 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 ดูพี่น้อง เปิดมาก็เห็นเลยโอ้ย โอ้โหดูลูกอืม อืม เดี๋ยวดูสิ มีอยู่ไหม มีไหมฮะอืม อืมอืม อืมน้องเลยเหรอ โอ้ มันมันจะหมานเอามือเลย เรามาเจอกันโดยบังเอิญดูเลย อืม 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 เปิดดูได้ครับ โอ้ย เอา ลองดูสิ เจอปะ เจออีกไหมนี่ เฮ้ย หมดหน้าแล้วนี่ เอ้า อืม เดี๋ยวมือนี่แหละ อืม แก่แล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยวลองเปิดดู เอาไปทำเชื้อดีกว่า อืม เก็บใส่กระเป๋าก่อน ดูสิ ผมบอกแล้วเนี่ย บ้านผมที่หาเห็ดก็อย่างนี้ครับ ต้นตุงกับต้นชาติ เออ ต้นตุงกับต้นชาติด้วยนี่ ต้องมีอีก หมด ช่วงของเห็ดเผาะละ เราก็ลองมาเบิ่งดูครับ อืม อืม ว้าว น้องเอ้ย ลองเปิดเบิ่งดู ดูสิ อืม อืม โอ้มันมีรอยที่มันแตกด้วยน้องเห็นป่ะ นี่ นี่ครับพวกนี้ครับมันก็จะเป็นเชื้อนะนี่ น้องนี่ นี่รอยที่มันแตก ปล่อยไว้ครับ ปีหน้า เก็บไหม เออน้อง อืม อืม โอเคครับพี่น้อง เนี่ย มันน่าจะมีหลายอยู่ แต่ผมต้องวางมือกับการช้อนหอยซะก่อน ลองหาดูก่อนเนาะเออ เออ อืม ในป่านี้มันน่าจะเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวผมเปิดดูแล้วกัน นี่พอได้อยู่ โอ้ อืมใช้มือไปเลย นะ หาดู เอามือคุยดู เฮ้อ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมลองเปิดดูหาเบิ่งซะก่อน มันน่าจะมีเยอะ น่าจะหลายอยู่แหละครับ เนาะ โอเค โอเคเดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปครับเนาะ โอเคครับผมนี่ครับ ก็ให้ดูความหมานเนาะ เดี๋ยวเจอกันอืม อืมเจอกัน อยู่ในป่าบังเอิญ นี่ครับเก็บเห็ดป่า ธรรมชาติ ไม่ต้องคาดหวัง มาเจอกัน โอเคเดี๋ยวผมลองดูไปเรื่อยกันนะพี่น้องเด้อ แต่ไว้ต่อต่อ โอเคคลิปหน้าเด้อ โอเคครับฝากขอบคุณหลายๆการรับชมครับ โอ้ป่าเห็ดต้นจิก ธรรมชาติหนอง นี่แหละ บ้านเฮาโอเคหากินหายากเลยครับ โอเคขอบคุณหลายๆด้วยครับผม คือเก่าคือเก่าครับ